นี้ผมจะมาแนะนำไฟฉาย xenon ครับ 85 วัตต์ แรงที่สุด ใน 3 โลกตอนนี้ครับ เราจะมา test วิธีการใช้กัน เมื่อเรากดปุ่มครั้งแรกนะครับ จะขึ้นเป็นสีเขียว คือ ไฟสว่างที่สุด กดอีกครั้งหนึ่งจะเป็นสีฟ้าคือสว่างรองลงมา อีกครั้งหนึ่งสีแดงจะเป็นสว่างน้อยที่สุดนะครับ อีกครั้งหนึ่งจะเป็นปิด เรามาลองสีเขียวกัน ตัวเลขที่วิ่งอยู่นี้คือมันจะเป็นการบอกปริมาณแบตเตอรี่ที่เหลืออยู่นะครับ ถ้าเราชาร์จเต็มมันก็ขึ้น 99 นะครับ ตอนนี้พอดีไม่ได้ชาร์จครับ ถ่ายรูปไปเยอะไปหน่อยก็เลยเหลือประมาณเท่านี้ แต่เหลือแค่นี้ก็ยังสว่างกว่าไฟหน้ารถนะครับ เหลือ 17% มา เรามาลองประสิทธิภาพกันเลยดีกว่า เริ่มจากหัวตึกก่อนเลย นี่ครับ เห็นเป็นลำเลยนะครับ เป็นลำ สว่าง อันนี้ระยะ 30 เมตรนะครับ เรามาดูท้ายซอยกัน ท้ายซอยระยะ 200 เมตรนะครับ 200 เมตร สว่างมาก ฉายขึ้นไปบนตึก ชัดเจนนะครับ ใกล้ๆไม่ต้องพูดถึงครับ สว่างมดตาบอดเลยครับ โอเค คราวนี้เราจะดูว่ามีผู้ติดอยู่ในรถหรือเปล่า เราก็มาดูได้เลย ฟิล์มคันนี้ฟิล์ม 80% นะครับ มองตอนกลางวันยังไม่เห็น แต่ถ้าเราส่องไฟฉาย xenon เข้าไป เห็นผู้ติดอยู่ในรถแน่นอน นะครับ เห็นชัดเจนไม่ต้องไปนั่งส่อง สว่างครับ ลองส่องเครื่องบินดูซิถึงไหม เป็นลำนะครับ ยิ่งหน้าหมอกลงนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ โอเค แนะนำว่าอย่าไปส่องเข้า แนะนำว่าอย่าไปส่องเข้าตารถนะครับ เพราะว่ารับรองว่าคนขับเบลอแน่นอนครับ แล้วจะเกิดอุบัติเหตุได้ ลองส่องไปฝั่งโน้นดู แชะ เปิดแล้วรอวอร์มแป๊บหนึ่งครับ แสงจะนิ่งและสว่าง เพราะมันเป็นหลอด xenon มันมี ballast อยู่ครับ ส่องไปฝั่งโน้น เข้าไปในป่า สว่างชัดเจน ราคาไม่แพงครับ ถ้าเทียบกับคุณภาพและ ราคาขนาดนี้ รับรองว่าถูกกว่าคลองถมแน่นอนครับ มันสว่าง